นี่แต่มันนี่
Hi Hi สวัสดี
อันนี้ แต่มันนี่ อันนี้แต่มันนี่
สวัสดีค่ะคุณไก่น้อยสวัสดีค่ะ
แม่นี่แต่มันนี่ อันนี้แต่เป็นนี่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งติ๊กเกอร์ให้รัวๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ มาค่ะ มาออกกำลังกายกับแม่กาวก็ได้นะคะเดี๋ยวแม่กาวพาน้องลิลลี่รับก่อน <laughs> ต้องรอน้องลิลลี่รับก่อนจ้ะวันนี้น้องลิลลี่ยังไม่นอนเลยจ้ะ ทุกทีจะนอนแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่นอนจ้ะ เดี๋ยวกล่อมไปกล่อมมาเดี๋ยวก็รับจ้ะ เดี๋ยวก็รับนะคะเนาะ โยกไปโยกมาจ้ะน้องติดมือ แม่พาโยกไปโยกมาเดี๋ยวก็รับจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณติ๊กเกอร์รัวๆนะคะเนาะ ออกมาวานไม่มีเน็ตใช่ไหมโอเค สวัสดีค่ะ คนในตำนานใช่ไหม สวัสดีทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าทำช่องก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวแม่กาวตามกลับนะคะเนาะ เดี๋ยวไปส่งกำลังใจให้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สบายดีกันนะคะเนาะ ฝนตกไหมเนาะอยู่ทางไหนกันบ้างจ้ะ แม่กาวก็อากาศบ้านแม่กาวก็จะครึมๆเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะ ครึมๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ อากาศหนานอนมากเลยจ้ะตอนนี้ น้องลิลลี่ง่วงแหละจ้ะ เดี๋ยวน้องก็รับจ้ะ เดี๋ยวแม่กาวโยกไปโยกมา แล้วเกาออกคุยไปคุยมาโยกไปโยกมา เดี๋ยวก็รับจ้ะ เดี๋ยวก็รับ เฮ้ย เสียงน้องลียาจ้ะ น้องลียาก็นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆเนี่ยจ้ะ วันนี้ไม่มาสวัสดีลุงอุ๊ดเลย ลุงอุ๊ดบอกคิดถึงน้องลียาจังเลย น้องลียากินนมอยู่ค่ะลุงอุ๊ด ลุงอุ๊ดได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ ลุงอุ๊ดได้อะไรกินข้าวคะวันนี้ ร้องเพลงกล่อมตัวเองจ้ะไก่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 ร้องเพลงกล่อมตัวเองจ้ะ ได้เวลานอนของเขาแล้วจ้ะ5 โมงกว่าแล้วแม่เกาพานอนแล้วจ้ะแต่ไม่นอน ป้อนเขา กินข้าวอื้ออาบน้ำกินนมแต่ไม่รับจ้ะห่วงเล่นห่วงเล่นแม่เกาก็ได้เวลาขึ้นไล่แม่เกาเนาะขึ้นออกกำลังกายแม่เกาก็เมื่อคืนจ้ะ แล้วเมื่อคืนแล้วแม่เกาก็เนี่ยจ้ะ <laughs> ขึ้นไล่ก็มาให้อุ้ม อุ้มแล้วก็รับแล้วจ้ะ รับแล้วจ้า ถ้าง่วงนอนก็ ถ้าง่วงนอน เยอะๆก็จะประมาณเนี่ยจะให้อุ้มแล้วก็ให้โยกไปโยกมาแม่กาวก็คุยไปดาโยกไปดาแบบนี้จ้ะหลับ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุก love เลยนะคะเนาะ มาให้กำลังใจแม่ลูกอ่อนมาช่วยแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกจ้ะ เลี้ยงลูกควบคู่กันไปนะคะเนาะ หลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะหนูหลับแล้วค่ะ หนูหลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ หนูหลับแล้วค่ะ แล้วอุ้มอีกสักแป๊บหนึ่งกันจ้ะให้น้องรับสนิทสนิทแล้วก็เอาไปวางจ้ะเดี๋ยวมาออกกำลังกายกัน โยกไปก่อนจ้ะโยกไปก่อนนะคะ โยกโยกโยกจ้ะ โยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวา ไม่แน่อาจจะตอนบ่ายๆแล้วจ้ะฝนจะตกนะคะเนาะ ตอนบ่ายๆจ้ะเพราะว่าครึ้มมาเลยจ้ะครึ้มมาเลยรับแล้วจ้ะรับแล้วนะคะ รับแล้วจ้ะ
ฝนตก
ได้เวลานอนของเขาแล้วนะคะเนาะ
ฝนตกนี่ดู อียอ
ค่ะ
ฝนตกดูอียอ
หรอค่ะ ลียาก็นั่งอยู่โซฟาเนี่ยจ้ะ นั่งให้กำลังใจแม่
ไม่ใช่นั่งตรงนี้
ไม่ได้นั่งตรงนี้เหรอคะลูก รับแล้วจ้ะ โยกไปโยกมาอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนจ้ะ